สวัสดีค่ะ หน้า 53 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 1 ขีดเครื่องหมายถูกค่ะ หน้าข้อความที่ภูผาและน้ำใสช่วยงานบ้าน ขีดถูกนะคะ มีเก็บที่นอนค่ะ อาบน้ำแปรงฟัน ช่วยทำกับข้าวในภูผาและน้ำใสยังไม่ได้ช่วยนะคะ พับผ้าห่มค่ะ ยกกับข้าว ส่วนล้างจานนะคะยังไม่ได้ช่วยนะคะ ให้ตัวอีกสักหน่อยละกันเนาะ จะได้ล้างจานให้สะอาดค่ะ มาดูข้างล่างค่ะ สิ่งที่นักเรียนทำเพื่อช่วยงานบ้านคืออะไรคะ สิ่งที่นักเรียนทำเพื่อช่วยงานบ้านนะคะ ก็จะมีรดน้ำต้นไม้ค่ะ รดน้ำต้นไม้ กวาดบ้าน บางคนอาจจะกวาดบ้านแล้วก็ถูบ้านนะคะ ถูบ้านด้วยกวาดบ้านถูบ้าน ไปด้วยกันเลยก็ได้นะคะ เลือกเอานะคะลูกคล้ายๆกัน บางคนช่วยผู้ปกครองค่ะล้างรถนะคะ ก็อาจจะฉีดน้ำแล้วก็ช่วยเอาฟองน้ำลูบๆๆก็ได้นะคะ แต่ผู้ปกครองก็อาจจะดูแลอยู่นะคะใกล้ๆแล้วก็ทำความสะอาดได้สะอาดกว่านักเรียนนะ แต่นักเรียนก็อาจจะมีน้ำใจช่วยใช่ไหมคะ แล้วก็บางคนบอกเช็ดกระจกด้วยนะคะ ได้นะคะ นี่แหละค่ะ อันข้างล่าง2อย่างนี้ก็จะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนิดนึงนะคะ และนักเรียนมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่นักเรียนช่วยงานบ้านค่ะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรบ้าง เขียนลงได้เลยนะคะ เป็นของนักเรียนเองนะใน4ข้อนี้ค่ะ ไปเจอกันในหน้าถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ